สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆครับ เมื่อคืนเป็นไงครับ บรรยากาศตอนเย็นของเมื่อวาน ฝนตกหนักมากครับ พอมาตอนเช้าวันนี้ ดูครับ โอ้โห เล่นเอาสนามท่วมเลยครับผม ที่อื่นเป็นไงบ้างครับ ฝนตกหนักกันหรือเปล่าครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เมื่อคืนนี้ทั้งลมทั้งฝนครับ น่ากลัวมากเลย ดูแลกันด้วยนะครับ ทุกคนครับเป็นห่วงนะครับ